เป็นรถ Toyota ฟอร์จูนเนอร์ เครื่องเบนซิน อาการตอนนี้คือเวลาใส่เกียร์ถอยแล้วมันอืดต้องรอ ห้าถึงสิบ วิ หรืออาจจะมากกว่านั้นถึงถึงจะถอยได้ ทีนี้ก็เลยมีคนแนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับ ตอนนี้ใส่ไปแล้ว เจ็ดฝา ตอนนี้กำลังใส่อยู่ สลิงผมเป็นสลิงใหญ่นะครับ หนึ่งสลิงเท่ากับสามฝา ก็จะใส่สองสลิงกับอีกนิดนึง ใส่เข้าไปเลย เทเข้าไปเลย สุดยอด ลองดูครับ ไม่ผิดหวังดีกว่าไปเสียเงินหลายหมื่น อันนี้ช่วยได้เยอะครับ อย่างน้อยก็พอวิงเวลาไม่ต้องไปเสียเงินหลายๆหมื่น หรือช่วงที่จังหวะเรายังไม่พร้อมเราช่วยมันได้เยอะครับ ใส่เข้าไปแล้ว อันนี้อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ สุดท้ายแล้วนี่ตัวนี้เลยครับ ลองดู อยากให้ลองจริงๆครับ ไม่เชื่อ อย่าเชื่อครับ แล้วก็